สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับเกม Princess Connect Rewrite กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากคราวที่แล้วเราเปิดหาใครกันไปวะ จำไม่ได้แล้วอะแต่แบบเป็นตัวละครที่ผมอยากได้มากเลยนะครับผมแล้วผมก็เปิดไม่ได้เธอเนาะถึงหลังไมค์จะไปฟาร์มเพชรมาเพิ่มแล้วก็เหอะแต่ก็ยังเปิดไม่ได้นะครับผมนั่นคือตัวละครตัวไหนก็จำไม่ได้เหมือนกันนานมากแล้วนะ แต่แบบ มันชื่อตัวอะไรวะ มันเป็นตัวละคร limit แล้วแม่งมาแค่3วันแล้วมันเป็นตัวละคร Princess Fest ปะวะ ใช่ไหม ใช่แคลจำได้ละแคล Princess คราวที่แล้วนะครับผมเปิดไม่ได้ทั้งที่ผมก็อยากได้แท้ๆก็เกลือไปตามระเบียบนะครับผมในคราวนี้ก็มีตู้ตัวละครใหม่เข้ามานะครับ นั่นคือตัวละครของมาโฮซินเดอเรลล่านั่นเอง ทำไมผมถึงอยากเปิดเธอบอกเลยมาโฮซินเดอเรลล่านี่นะครับผมเป็นตัวละคร support ที่ดีมากๆเลยนะครับ มา ulti ของเธอนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้เพื่อนที่เป็นเป้าหมาย 2,619 หน่วยนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทให้ตัวเองด้วยนะครับและที่สำคัญที่ผมอยากเปิดหามาโฮเนี่ยก็เพราะว่ามันสามารถลดพลังโจมตีกายภาพแก่ศัตรูที่โจมตีเวทได้ด้วยนะครับลดพลังป้องกันกายภาพใส่ศัตรูที่โจมตีเวท แล้วก็ลดพลังโจมตีเวทแก่ศัตรูที่โจมตีเวทก็คือถ้าสมมติผมเอามาโฮเนี่ยไปตีหอคอยลูน่านะครับผมเพราะว่าหอคอยลูน่าเนี่ยมันจะมีบอสตีเวทเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยมาโฮกับหอคอยลูน่าเป็นของคู่กันควรเปิดหามาโฮมาเล่นหอคอยลูน่าบางด่านนะครับผมเพราะว่าด่าน EX เนี่ยบอสแม่งบางตัวก็ตีเวทและแม่งตีหนักมากเลยถ้าเอามาโฮไปใช้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าบอสตัวนั้นจะตีเบาลงอย่างมหาศาลเลยนะครับผมก็ ที่ยังอยากมาเปิดหาก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะว่ามัน debuff ศัตรูได้ไงทำให้ศัตรูตีเบาลงนะครับผม skill 2นะครับเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้เพื่อนตัวเองก็โอ้โหทีมกายภาพมีมาโฮตัวนี้เข้าไปในทีมบอกเลยว่ายิ้มอ่ะบอกเลยได้คำเดียวแค่ว่ายิ้มนะครับผม skill 3นะครับโอ้เดี๋ยว มา skill 3เพิ่ม TP ให้เพื่อนคนเดียวก็ทำให้เพื่อนใช้ ulti ได้เร็วขึ้นอีกโอ้เจ๋งแจ๋วมากๆ skill 4นะครับเพื่อมันเราจะป้องกันเวทให้ตัวเองก็แบบโอ้โห สรรพคุณเยอะจริงๆนะตัวนี้นะครับผมในวันนี้เราก็จะมาเปิดหาเธอกันด้วยจำนวนเพชรทั้งหมด 4,500 เพชรเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ตัวละคร limited แล้วก็สามารถเปิดได้หลังตู้ตัวละครตัวอื่นด้วยนะครับผมก็หวังว่าในคลิปนี้เราจะได้มาโฮซินเดอเรลล่ามานะครับผมอัตราออกอยู่ที่ 0.7% เหมือนเดิม rate กาชาเกมนี้แม่งก็ยังคงนรกเหมือนเดิมนะครับผมแบบ เห็น rate แล้วกูก็ยังท้อเหมือนเดิมว่ากูจะได้หรือเปล่าเนี่ยแม่งเอ๋ย โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมกับมาโฮซินเดอเรลล่านะครับไปมาติดแรกกันเลยดีกว่านะครับผม ลุย โอ้โห คือ I want to see some downloading อ่ะแค่ downloading แค่ 2-3 ทีจะเป็นอะไรไปวะเกมเนี่ย เฮ้ยท้อมากเลยเนี่ยอะไรวะ แคล princess ครั้งที่แล้วไปก็ล่อผมซะเจ็บยังไม่พออีกเหรอ ให้ตัวละครใหม่กับผมได้แล้วบางทีอ่ะ คือเกมนี้ผมเปิดเสียเพชรไปเยอะมากนะครับเปิดหาตัวละครตัวหนึ่งนะแต่แบบไม่เคยให้อะไรผมเลยอ่ะ ไปกันต่อที่โปรเจกต์ที่2นะครับผม มาหน่อย เออใช่ไหม มาโฮสซินเดอเรลล่าแล้วจบเลยนะ แล้วผมจะปั้นเธอเอาไปลงหอโครูน่าต่อเนี่ย
素敵な仲間が増えますよ。
ตัวที่4นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าจะหลุด rate หรือเปล่า อย่าหลุดนะมึง กูขอละจริงๆ yes วู้ฮู้
王子はんにおもてなしや。
ได้มาแล้วนะครับผมกับมาโฮซินเดอเรลล่าโอ้ my god yes โอ้ย แต่ยังไม่พอเว้ย ตัวละครเป็นตัวละครหน้านะ กูขอดีกว่านี้ คือตัวละคร limit อะกูขอได้ไหม โอเคปั้นกันเลยดีกว่านะครับผมไม่รู้นะว่าน้ำยา EXP ผมจะพอหรือเปล่าเนาะอย่ามาเช็คกันก่อนเลยแล้วกันWhere is Maho Cinderella บอกเลยตัวนี้โคตรเก่งนะครับผม ปั้นไปก็ไม่เสียดายบอกให้เลย800ขวดพอ โอ้ย ตัวละครนี้ลงหอคอยลูน่าสบายนะครับผมบอกเขาเลยนะฮะ อ่ะ ยัดของ แล้วก็ยัดต่อนะครับอ่ะ โอ้ย มาโฮมาทำให้ผมหายเกลือหรือนี่เป็นไปได้วะ รู้สึกว่าช่วงนี้ผมเกลือบ่อยมากเลยนะครับผมแต่มาโฮมาคลายความเกลือให้ผมแล้วโอ้ยรู้สึกเหมือนได้รับการ healing จากมาโฮหมดเลยนะฮะ ขอบคุณมากมาโฮน้ำตาผมจะไหลแล้วเนี่ย โอเค สวยใช้งานได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวไป อ่านเรื่องข้อความสัมพันธ์แล้วก็เพิ่ม stat ให้อีกนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็หอคอลูน่าเจอผมแน่
特定の条件を達成すると
มีมาโฮตัวนี้ตัวเดียวบอกเลยกูสบายแล้ว
報酬がもらえますよ。頑張りましょう。
โอเค ไม่คิดว่าจะได้
波打ち際の名
ตอนแรกกูคิดว่ากูแบบรอเลย ผมรอเลยนะครับ แบบรอเกลือแล้ว กูรอแบบ คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่กูเกลือสินะ
に
แบบผมเตรียมตัวรับแรงกระแทกเลย แบบรอแล้วแบบ น่าจะไม่ได้ว่ะคลิปนี้อะไรอย่างงี้นะครับผมแต่สุดท้ายก็ออกให้เฉยเลยนะฮะ โอ้ย ก็ ขอบคุณมากมาโฮขอบคุณมาก ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆนะครับมาโฮ
いつも私は君のことを王子はんと一緒におる
โอ้แล้วดู art สวยมากเลยนะครับผมชอบ art มากเลยมันดูแบบมันดูสบายตานะครับผม
知らない世界楽しいわ。
โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ワンダーランドの。
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ